ข้อที่สิบห้า จำนวนบวก a ที่ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูล สิบ เอฟ เอ a กำลังสองลบ a เจ็ด สิบสอง มีค่าเป็น สิบ และกำหนดให้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ a กำลังสองลบ สิบ เอ็กซ์ ตรงกับข้อใด อ่ะ เขาอยากรู้ว่า a ที่ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่เขาให้มา มีค่าเป็น สิบ คืออะไร พี่ก็มาดูก่อน จาก เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ a กำลังสองลบ สิบ เอ็กซ์ ดังนั้นถ้าเราอยากได้ เอฟ เอ ก็ให้แทน x ด้วย a จะได้เป็น a กำลังสองลบ สิบ a เราก็ได้แล้วว่าข้อมูลของเราจะมี สิบ a กำลังสองลบ สิบ a a กำลังสองลบ a และ เจ็ด และ สิบสอง อ่ะ พี่หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน จับทั้งหมดมารวมกันหารด้วยจำนวนตัว พี่จะได้เป็น สอง เอ กำลังสองลบ สิบเอ็ด เอ บวก ยี่สิบเก้า หารด้วย ห้า ตัว มีค่าเป็น สิบ และพี่ก็คูณขึ้นไป พี่จะได้ว่า สอง เอ กำลังสองลบ สิบเอ็ด เอ บวก ยี่สิบเก้า เท่ากับ ห้าสิบ ก็คือ สอง เอ กำลังสองลบ สิบเอ็ด เอ ลบ ยี่สิบเอ็ด มีค่าเป็น ศูนย์ และพี่ก็แยกตัวประกอบ เป็น เจ็ด กับ สาม จะได้ สอง เอ กำลังสองลบ สิบเอ็ด เอ ลบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สอง เอ บวก สาม คูณกับ a ลบ เจ็ด เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น a ของเราจะมีค่าเป็น ลบ สามส่วนสอง หรือ เจ็ด แต่ว่าข้อนี้เขาให้ a เป็นจำนวนบวก ดังนั้น ลบ สามส่วนสอง ใช้ไม่ได้ เลยตอบ a เป็น เจ็ด ตรงกับช้อยส์สี่ โอเคนะ ข้อสิบห้า เขาให้ข้อมูลมา ห้า ตัว แล้วบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น สิบ เราก็จับข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนตัว แล้วจับเท่ากับ สิบ เราก็จะสามารถแก้สมการหาค่า a ออกมาได้ เป็นคำตอบเลย
อืม อร่อย